fufushabu บุฟเฟ่ต์พรีเมียมสไตล์ไต้หวันเจ้าแรกในไทย เรามากินที่ชั้น 2 ตึก G Tower เขาออกโปรใหม่เอาใจสายดื่ม เครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบชื่นใจสั่งได้ไม่อั้นสำหรับบุฟเฟ่ต์688 ขึ้นไปเฉพาะช่วงเวลา 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม มีซุปดำออกใหม่ด้วยรสชาติเข้มข้นอร่อยต้องลอง โดนคู่กับเนื้อคุณภาพดีที่มีให้เลือกหลากหลายส่วน เนื้อวากิวลายหินอ่อนมันแทรกฉ่ำๆเนื้อแกะเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ และอาหารทะเลสดๆเขาก็มากันครบๆ ผักสดเต้าหู้เส้นลูกชิ้นต่างๆ ข้าวหมูตุ๋นเมนูสุดฮิตจากไต้หวัน น้ำจิ้มมากมายหลายสูตรเลือกปรุงได้ตามชอบ ฟูฟูหมาล่าแซลมอนดองซีอิ๊วไต้หวันนี่คือกับแกล้มชั้นดี ซุปดำเขารสชาติเข้มข้นเค็มหวานกลมกล่อม คีบเนื้อลงไปจุ่มให้ซึมซับน้ำซุปแบบนี้ กินคู่กับน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านคืออร่อยเข้ากันมาก ตีไข่ในน้ำจิ้มให้เข้ากันก่อน ลวกเนื้อให้ได้ความสุกตามชอบใจ แล้วจิ้มลงไปแบบนี้รับรองว่าฟินแน่นอน ใครชอบรสจัดๆแนะนำน้ำจิ้มฟูฟูตอกไข่สูตรเด็ด สูตรนี้คือเผ็ดนัวสะใจ หรือถ้าชอบกินรสใสๆก็แค่ตอกไข่ดิบลงไป เนื้อแผ่นใหญ่เท่าหน้าของดีพรีเมียม จิ้มไข่ดิบช่ำๆแล้วจัดไปคำโตๆ กุ้งหอยปูปลาสดๆ ใหญ่ๆ น้ำซุปหม่าล่าเผ็ดชามาเต็ม โดนกับน้ำจิ้มงาข้นๆ นี่คืออย่างฟิน กินข้าวจบแล้วตบด้วยของหวานแบบอลังๆ ชานมไข่มุกและไอติมพรีเมียมที่มีให้เลือกเยอะมาก ถูกใจคนรักไอติมอย่างเราเป็นที่สุด อีกหนึ่งสิ่งที่ชอบมากเวลามาร้านฟูฟูคือมีเตาแพนเค้กให้ทำเอง บอกเลยว่าสวยงามตามรูปเป๊ะ ไม่เหมือนตรงไหนกรุณาเอาปากกามาวง ไอติมถั่วตัดผักชีนี่ก็ห้ามพลาด อันนี้ของดีของเด็ดจากไต้หวัน ดูจบแล้วรีบกด save กดแชร์ให้เพื่อนโดยด่วน แล้วตามมาจัดกันได้ที่ fufushabu ทุกสาขา